โอ้หอมน้ำหมักขี้หมูครับ เหมือนเดิมครับพี่น้อง ยาก็คือปุ๋ยปุ๋ยก็คือยาแหละครับเติมน้ำก่อนจะเครื่องเปเนาะพี่น้อง แล้วเราค่อยมาปรุงปุ๋ย น้ำหมักขี้หมูครับตัวนี้ผมหมักมาแล้วครึ่งปีตัวนี้ผมขายลิตรละ100นะครับผมนั่นโฆษณาขายของอีกแล้วท้ายคลิปบาทใดนอนเว็นนี่ขายของอย่างเดียว ครึ่งปีใส่ครึ่งลิตรพอพี่น้อง ถ้าเป็นการหมักแค่1อาทิตย์ หรือ2อาทิตย์นี่เอา1ลิตรถึง2ลิตรนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ความเข้มข้น โอ้มันยังบ่ฮอดครึ่งลิตรเลย ความเข้มข้นมันจะแตกต่างกันแล้วตัวนี้ผมผสมปุ๋ยเกล็ด ผสมขี้เลดผสมหลายอย่างครับตัวนี้หมักมาครึ่งปีแล้ว นี่น้ำหมักปลา ตัวนี้น้ำหมักปลาใส่เครื่องปลากระป๋องครับ เนาะกะเอา บ่ได้เอากระป๋องมาให้พี่น้องเบิ่ง
หนักไปมันโอเลี้ยง
ตัวลิตรละ40 บาทก็มีพี่น้องผมหมักกากน้ำตาลปุ๋ยสูตรเนาะแต่ว่าตัวนี้ผมลิตรละ100ครับ ประหยัดต้นทุนกับแซ่ต้นมันดีกว่าพี่น้องตัวนี้จะเป็นสูตรแซ่ต้นมันอย่างดีเลยนะหมักขี้หมูของผม แล้วตัวลิตรละ40 บาท งวดหน้าเฮามาเจอกันอีกรอบนึงพี่น้อง ไปเฮา พี่น้องครับปกติอายุ15ถึง20มื้อนี่เริ่มฉีดฮอร์โมนทางใบได้เลยนะครับ
เพื่อกระตุ้นรากในช่วงระยะแรกครับแล้วก็ซอยเสริมสร้างคลอโรฟิลล์พี่น้องเสริมสร้างฮอร์โมน
แต่อันนี้มันอายุ1เดือนแล้วครับพี่น้องพาพี่น้องมาฉีดมันบ่มีเวลาว่างจักเทื่อค่าแต่อัดเม็ด ปุ๋ยขี้หมูขายเนาะพี่น้อง วันนี้นอนเว็น พามาเบิงปลามันสำปะหลังของนอนเว็นฤดูกาลปี66นะครับผม ยังอยู่ที่เดิมครับ ปลายางสองข้างเนาะ มาดูความอุดมสมบูรณ์ อันฝนตกมากกับบ่ปานใดดอกพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิเกิดพุ่นได มันก็เกิด อุดมสมบูรณ์ดีนะครับผม เนาะ มันอายุ1เดือนเต็มนะครับตอนนี้ อย่างน้อย1ครั้งก็ยังดีนะครับในช่วงระยะแรกของพืชทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังอ้อยหรือว่าหยังให้เขาถึงฮอร์โมนทางใบในช่วงระยะแรกดีที่สุดครับเพราะว่า เขาสิซอยกระตุ้นรากให้รากของเขานี่ดกหากินเก่งพี่น้อง รากดกหากินเก่งแล้วเขาจะมีความอุดมสมบูรณ์ถ้ารากของเขาหากินเก่งนะครับแล้วเขาจะสร้างอาหารเก่งสร้างฮอร์โมนเก่งพี่น้อง เนาะมันของเราจะอุดมสมบูรณ์ปีนี้เราปลูกพวงเพชรครับปีที่แล้วเราปลูกอีเหลืองอีเหลืองผมขายเบิดเลย ไม่เหลือครับ ถามว่ายังชอบอีเหลือง ยังชอบอยู่ไหมยังชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ยังมักอยู่คือเก่าพี่น้องเดี๋ยว ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวปีนี้สลับพันธุ์ไปก่อนเพราะว่าผมขายเบิดต้นมันมันจะออกไปทางเสียแล้วพี่น้องมัน2 เดือนกว่าแล้วผมมีคนมาถามซื้อผมก็ขายเลย เนาะ เมืองความอุดมสมบูรณ์ของเขาครับพี่น้อง